อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเสี่ยงที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าแผงลอยประเภทอาหารผลไม้เครื่องดื่มรวมถึงเจ้าของร้านเสริมสวยร้านตัดผมในพื้นที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้ารับการตรวจเชิงรุกครับโดยใช้ชุด Antigen Test Kit ในการตรวจสอบด้วยตนเองที่วัดต้นปินตำบลแม่เหียะซึ่งทางเทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับทำการออกตรวจเพื่อคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้กับกลุ่มเสี่ยงโดยเห็นว่ากลุ่มดังกล่าวนั้นมีโอกาสเสี่ยงสัมผัสกับบุคคลเป็นจำนวนมากครับไปฟังเสียงของท่านนายกเทศมนตรีครับ
เราเห็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่จะสัมผัสมากที่สุด จึงมีโครงการเขาเรียกว่าเกิดโครงการตรวจเชิงรุกกับผู้ประกอบการกลุ่มเสี่ยง
เราก็เคยเห็นเคสตัวอย่างว่ามันมีคนที่ เป็นผู้ป่วยที่แบบไม่แสดงอาการหรืออะไรในในสถานบริการกลุ่มนี้มันสามารถที่จะถ่ายแพร่เชื้อไปให้กับคนที่อยู่ในชุมชนของเราจริงๆได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเล็งว่าการตรวจเชิงรุกในกลุ่มนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับการที่จะช่วยสกัดกั้นการแพร่กระจายการเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆ
อย่างไรก็ตามค่ะทางเทศบาลเมืองแม่เหียะก็จะได้ทำการตรวจคัดกรองกลุ่มเป้าหมายให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน และในพรุ่งนี้นะคะก็จะออกบริการไปตรวจที่วัดท่าข้ามและวัดตำหนักด้วยค่ะก็ถือว่าทางเทศบาลก็ต้องใส่ใจชุมชนของตัวเอง